สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูการลงปลาดุกอุยนะจ๊ะ ปลาดุกอุยฟาร์มสุวรรณ วันนี้วันที่ 7 พฤษภา 2567 ลงปลาอีกหนึ่งรอบแล้วจ้ะ หลังจากที่จับไปรอบที่แล้วได้กำไร 6 ตัน 500 กิโลนะคะ 6 ตัน 500 กิโล เป็นเงินทั้งหมด 260,000 เกือบ 270,000 จ้ะ พักบ่อ เดือนหนึ่งค่ะ แล้วก็ลงอีกรอบเลยจ้ะ ช่วงนี้น้ำน้อยค่ะ ใครมีน้ำก่อนลงได้เลย อันนี้รถจากบริษัทเอาปลามาจ้ะ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ มาช่วยกันลงปลา ฟาร์มปลาบริษัทจ้ะ
อันนี้ตั้งข้างล่างเขาเด้อ
จ้ะ
ค่อยสินั่น
อันนี้อุปกรณ์การรับปลา ฝาชี ตาชั่ง ถ้วยไว้นับจำนวนปลา อันนี้รถมาแล้วจ้ะ แล้วก็ผ้าเขียว ผ้าเขียว ไปฝั่งนู้นหน่อยเปียง เอาอีก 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 มาแล้วจ้า จ้า หม่องเดียวเลย ลงจุดเดียว ลงสามบ่อได้เลยจ้ะ จุ่มกัน จุ่มกัน
พุ่นไปนอนอยู่พุ่น นอนพุ่น พุ่น ย่างไปตัว
เออ นี่เด็กเขาลงน้ำแล้ว ลงอยู่ในน้ำเลยนะ เออ เอาลงไป
พุ่นน่ะไปนั่งอยู่พุ่น มันมีเป็น มีเตียงอยู่พุ่นน่ะ เทิงๆ
ลงบ่อใดก่อน
ลงบ่อใดก็ได้จ้า เอาเลย แต่ว่าบ่อละ 45,000 ถึงบ่ล่ะ แสน
ถึง
130,000 45,000 เขาเจ้าจะเปิดให้เราดูไหม มีทีมงานช่วยๆ กันจ้ะ พี่ป้าน้าอาลุง
บ่พี่ก่อน บ่ไป
เริ่มจะจัดงานคือหัวหน้าสิงเราแล้ว ชาติไปด้วยแสดงว่า ญี่ปุ่นก็นั่นไปเสียด้วยบัดนี้ก็ลงมาบ่อีกครับ นั่นล่ะมันยาก
เดี๋ยวเอาเขาตั้งก่อนเนาะ
นี่เขาจงให้คุณหลายปานใดกันนี่ ตอนแรกว่าอยู่ แต่ว่าจงไว้แต่อันนี้มาจากไหน คือเบอร์หนึ่ง แม่พออื่นที่มีแต่เบอร์หนึ่งด้วย
ขนส่งของบริษัทแต่มาจากอุดร เป็นลำของบริษัท ของที่ตลาด เป็นขนส่งประจำโคราช อันนี้เป็นของบริษัท
มีเบอร์
ปลาบริษัท ปลาบริษัท
เขียดก็คือมีแต่อันนั้นไง
ผมก็นั่งกินเอา สรุปมื้ออื่นผมก็จะมา หมอผมเรียนเหมือนเราข้ามไปโหลดยังไง
อย่างนั้นเป็นไง
กองดิน อาหารบ่ทันมา อาหารมามื้ออื่น อาหารเข้ามื้ออื่น 150 ถุง
โอ้ ตัวเบิดดินจักรถนี่คือกว้าง
ห้ารถ
กว้างดีเนาะ กว้างๆ
200 เอ้ย รถละ 300 สามรถ
กว้างแล้วฝนลงมาเป็นจั่งใด
220 สองรถ
เฮ็ด
จ้ะ มีลังเปล่าบ่จ้ะ ขอลังเปล่าตั้งตาชั่งแหน่ หนึ่ง สอง สาม ใหญ่ปานใด <laughs> มันคือเป็นตาหนึ่ง สอง สาม คือเป็นตาน้อยคักแท้ ลงปลาเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 อันนี้บ่ทันมีปลาหรอวะ มีไป เอามี
แจ้งดีบ่
เอาสั่งมา
เฮ้ย เอา ยูทูบเบอร์น้อย
เอาวางหันแล้ว
เอาหนูที่พ่อเตรียมเปลี่ยนเลยพ่อเดี๋ยวพ่อหมอแล้วผมหยอดของพ่อไปแต่เราได้ล่างไปเลยชื่อหน่อยครับ แน่นอนคือ
ไฟแจ้ง
เอาเบอร์ 3 ไฟสามมานำประมาณสี่ลังลงหมอตอนเรามีปลาเลี้ยงมาอยู่ เบอร์ 3 มันเกินหลาย เบอร์ 3 6 โลนะ
ไม่ยังนั่นนะ
เบอร์ 1 เบอร์ 1 ข้างในแค่หนึ่งสองป่ะ สามหรือสี่ลังครับ แม่น สามหรือสี่ลังครับผม แต่มันเกินหลายอยู่แล้ว เบอร์ 3 เพราะมันหลาย ปกติขนมามันแค่ประมาณ 5 กิโลนึง อันนี้ 6 โลกว่าๆ ไปอ่านตัวเบอร์ 3 มาก่อนนะ
ต้องแช่น้ำบ่
บ่เป็นหยังครับ เฮาบ่ต้อง เฮาตั้งตรงๆ ไปเลย
6 ขีด
ไฟคือไก่มันคือบ่ใส่น้ำ
อันนี้มันสิพอกัน
ไฟก็มีสองอันพุ่น
ไฟสีเหลืองจะไปใส่เถา
ลงมานี่เลย
ใช่ครับ อ๋อ บ่รอดครับ บ่รอด บ่รอด
เอ้ย หนานะ
บ่รอดครับ
6 kg 6 ขีดพะนะ
อยู่ในตู้กับเขา
ไป ไป ดูนี่วิธีการรับปลานะจ๊ะ ช่างตาช่าง
ไฟหนึ่งอยู่ใส่
ไหน
ไฟอยู่ใส่
มันก็สิเป็นประมาณ 6 โล 7 พุ่นละ
เบอร์หยังคะนี่พี่
อันนี้เบอร์ 3 ครับ มีอยู่สี่ลังครับ
ส่องไฟนะ เบอร์ 3 ได้แค่สี่ลังเตะ
แม่นครับ
โอ้ มีตายตัวนี่
นี่ครับ แข็งแรงดีครับ
มีซากอยู่ หัวขาวบ่
เบิดแข็งแรงก็ทำนี่แล้ว
อ๋อ <laughs> โอ้ย มันมีหมอ มีตายมาอยู่เด้
โอ้ มันต้องตายดิครับ ปลา 3-4 พันตายสองสามตัวนี่ นอกจากสิแกงงัวเด้อ เป็นรถนี่
เออ ตาย มันบ่นั่นดอก
มันตื่นอยู่แม่นบ่
แข็งแรงครับ แข็งแรงเต็มร้อยครับ เพราะว่าระยะคนบ่ไกล
อ๋อ โอเค
น่าจะเบอร์ 3 เบิด
โอเคเนาะ โอ้ย เบอร์ 3 ได้เท่าใด สี่ลัง
มีอยู่สี่ลัง ห้าลังครับ ลังห้าบ่เต็มครับ
เดี๋ยวลงบ่อไหนก่อน เบอร์ 3
เบอร์ 3 เอาเบอร์บ่อที่แข็งแรงที่สุด เอาบ่อนี่
เบอร์ 3 กับ 2 ครับ
มันก็สี่แล้วก่อน
เบอร์ 3 เบอร์ 3 เอาใส่บ่อ 3 จ้ะ
เบอร์ 3
เอาใส่บ่อหลัง ทั้งหลังหมอค่ะ
นับก่อน มันมี 13,000 กว่านะครับ
เบอร์ 3 บ่นับแม่นบ่หมอ
ครับ มันหน่อย มันขึ้นไรละ
บ่อทั้งหลังจ้ะ
เห็น 6 โลกว่า อ่ะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาบ่อใดครับ บ่อใด
บ่อทั้งหลัง
พ่อข้าง
สองสาม
บ่อหลังค่ะ บ่อหลังหมอน่ะ ทั้งหลังหมอน่ะ
เดี๋ยววันนั้นลงวันนั้นก่อนติ
แม่น
พี่ขึ้นมา มาลงบ่อพี่
เพราะว่าบ่อนี่น้ำดี มันก็ดีเบิดแล้ววะ แต่ว่าบ่อนี่เคยได้หลาย
เดี๋ยวปลาน้อยลงเตะ
จ้ะ เดี๋ยวปลาน้อยลงบ่อนั่น
เสียหลักกับ
มีไฟบ่ เอาไฟบ่
จักโลครับ 7 โล เพราะว่าปลามัน เนื้อปลาสั่งมา 6 กิโล 1 ขีด
จ้ะ 68 จ้า
นอนอยู่เลย
6.8 กิโลแหมคุณยาย
6 กิโลกับ 8 ขีด
โอ้ 6 กิโลแม่เขาบอกไปชัวร์
เอาก็หกได้เลยแม่
โอ้ 6 8
เอาจะไปเถียงคนเลย
5 ขีดแม่บ่แม่น 6
เดี๋ยว เดี๋ยว อัน มันมาเท่าไหร่ก่อนค่ะ
ลังละ
130,000 ลังละ
13,000 ครับตัวนี้ มันตัวนี้มันจะมีสี่ลัง สี่ลังเต็มกับเศษ ปลาซี่หนักสำคัญมาแล้วก่อน
เบอร์ 3 เบอร์ 3 3,000 โตติจ้ะ คือจะโต
ลังละ 3,000 เบิดเลยครับ ทุกเบอร์ครับ
3,000
อะไรง่ายๆเลยครับ
42
เหมือนกันบ่ มีแสน
มีแสน มี 13,000
13,000
13,000 กว่าครับ
13,000 กว่า
ครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวบิล ตามลังเต็มมา ลังที่มันเศษอยู่พันกว่าตัวนะครับ
3,000 4,000
10 ลังกะ มีสามลัง มีสามลัง
อันนี้ลังเต็มเขา
68 จ้ะ
ลังบุญละข้างใต้นั่นน่ะมีสองลังใต้
แล้วแล้ว
มีมดแดงสมพร
15 ลัง
45,000 สอง มันมีสี่ลังเต็มกับเศษครับ เบอร์ 3 เบอร์ 3 ว่า
ลงบ่อละ 15 ลังแม่นบ่ ลงบ่อละจักลัง
10 ลัง 30,000 45,000 หรือ 15 ครับ 45,000 แม่นบ่เลย ที่หายากเลย เบอร์ 3 มัน นับลังเป็นหยัง สี่ลัง
66
สี่ลังเต็มแล้วครับเนาะ
จ้ะ ได้แล้ว อันนี้เด็ดสามลัง อีกลังหนึ่ง เหลืออีกลังหนึ่ง
เดี๋ยวไปเขียนมาเยอะหมอเขียนมา เออ ลังเต็ม ลังเศษกับลังแถมนี่ก็
แถมเป็นเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 2 กับ 1 ครับ รวมกัน อันนี้ลังที่สี่ลังเต็มนะครับเนาะ แม่นบ่ แม่นตัวนั้นบ่ ตัวเด็ด
68
หนึ่ง สอง เรียกแกเพิ่นเกี่ยว เอา ถ้าเหลือ ตางาม แข็งแรงดีครับ ต้องคนบ่ไกลพอ
คนมาแต่ไสกัน
กาฬสินธุ์ครับ ของ
พี่ กาฬสินธุ์จักโล
จากนี่ไปกาฬสินธุ์ 200 กว่าโล
200 กว่าโล
260
ไปร้อยเอ็ดเลย ไปร้อยเอ็ดแค่ 40 โลเนาะ
หลวงปู่ศิลากันค่ะ
เอาหลวงปู่ศิลาใกล้ๆ นะครับ
เตี้ย เออ ไป
ตัวนี้เศษด้วยครับ ตามหันหน้าหันหลังฟ้าหลังเนาะ ที่หมอเขียนไว้ 1,180 ตัวลังนี่
จ้า
ครับ ตรงนั้นที่เป็น 3,000 ครับ นี่ 1,180 ตัว
3 กิโล 1 ขีด อันนี้คือเบอร์ 3 นะคะ
ครบแล้วครับ เบอร์ 3 เนาะ
จ้ะ
สี่ลังเต็ม
ต่อไปเป็นเบอร์ 2 ใช่ไหมคะ
เบอร์ 2 นับแบบนี้
1,180 จ้ะ
นี่เป็นเขียนนะครับ อันนี้แถม
ขึ้นหน่อย
เบอร์ 2
ครับ เบอร์ 2 เริ่มนับได้เลยครับ ผมก็จะนับแผนกนับกับมานับพร้อมกัน อันนี้เบอร์ 2 ครับ 3 กิโล 3 รวมฝาชี
3 กิโล 3 จ้า จบการลงปลานะจ๊ะ
เดี๋ยวตรงน้ำมันบ้านใหม่ครับ
ตรงเอาลังใหม่ก็ได้
อันนี้เบอร์ 3 ลัง เบอร์ 2 ลังที่ 1
น้ำเย็น เอาไปส่องตรงนู้นแล้วก็ปิดเลยครับ ไปส่องตรงคุณยายลงปลานะ
แสดงว่าจดเลยนะครับเด้อ อันนี้เบอร์ 2 ลังที่ 1 แล้วครับ เพราะว่าลังนี้เขานับ
เอาลังนั้นมาไว้ถ้าใส่นับใส่เนี่ย ลังนำเจ้าเนี่ย
นั่นแหละครับ ที่มานับ
มา มันเจ้าพี่
เดี๋ยวไปหนีบ่ได้ ไปนี่เลย
โอ้ย อ่อนขาดเบอร์ 2 แล้วมันโอ้ย สวยเลย
นับอยู่ 300 เมตรครับ
ซ้ำหัว ซ้ำหัว เขียนที่โม
ลงปลานำกันเด้อจ้าเด้อ
อันที่เหลือมันต้องซ้ำกันกับหลายตัว
โอเค เรียบร้อยจ้า
มันหมดมันยัง
หมด